สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับผมชิงชัยมาครับนะฮะจะมาทำหมูกรอบนะครับผมแบบฉบับของผมเองนะครับซึ่งผมเนี่ยจะไม่มีการต้ม แล้วก็ตากแดดหรือจะเอาไปแช่น้ำส้มสายชูนะครับผมไม่ทำอย่างนั้นนะครับสูตรของผมเนี่ยจะใช้วิธีการทอดอย่างเดียวนะครับผมเริ่มจากวัตถุดิบของเราก่อนเลยนะครับผมนั่นจะเป็นนะฮะหมูกรอบขาดไม่ได้ก็จะเป็นหมู3ชั้นนะครับผมนี่นะครับ เริ่มแรกเราก็จะบั้งนะครับหมูก่อนนะฮะบั้งตามขนาดที่เราชอบนะครับไม่เล็กเกินนะครับไม่ใหญ่เกินนะครับบั้งให้ทะลุผ่านชั้นหนังไปนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป ทาเกลือ เขาเกลือนะครับทาเกลือให้ทั่วเลยนะฮะ ทาเกลือให้ทั่วเลยนะครับทั้งส่วนหนังแล้วก็ส่วนเนื้อนะครับ นะ ทาให้ทั่วนะฮะเคล็ดลับนะครับอย่าไปใส่เกลือเยอะนะฮะมันจะเค็มนะครับเอาแค่พอประมาณนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับหลังจากที่เราทาเกลือบ้างอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปทอดกันเลยครับผมไป นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตะแกรงนี้ครับนะฮะวางรองไว้ก่อนนะครับกันให้หนังหมูเนี่ยมันติดกระทะเดี๋ยวจะใส่หมูไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับก็จะใส่น้ำมันนะครับใส่ให้มันพอดีกับตัวหนังนะไม่ต้องให้สูงท่วมเกินนะครับ ให้มันถึงระดับ หนังของมันนะฮะ อย่าเพิ่งเย็นๆเดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวค่อยอ่าน หลังจากนั้นนะครับเราก็จะจุดไฟนะครับโดยใช้ไฟอ่อนๆนะครับนะอ่อนๆประมาณสัก20 นาทีนะครับนะแล้วมาค่อยมาสังเกตหนังกันนะฮะ ว่าหนังหมูเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมาดูครับ ไฟ ขอไฟหน่อยดิ ขอที่จุดไฟหน่อย ไม่ไหวมาขอนะขอ เอา ของหน่อยดิ เร็ว เอา นะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราทอดรอบแรกเสร็จแล้วนะครับนะหนังของมันก็จะประมาณนี้นะฮะมาดูฮะ เนี่ยสังเกตนะครับให้หนังมันได้ประมาณนี้นะครับนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยมันพร้อมที่จะเป็นหมูกรอบของเราแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยคือขั้นตอนแรกนะฮะอันนี้เราจะมาทอดขั้นตอนที่2คือจะให้มันฟูละนะครับผมง่ายๆคือมี2ขั้นตอนนะครับทอดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามารอน้ำมันร้อนนะครับแล้วก็เอาหมูตรงเนี้ยไปทอดให้หนังมันฟูกรอบกันครับผมแป๊บนึง นะครับตอนนี้น้ำมันของเรานะครับร้อนแล้วครับพร้อมที่จะทอดหมูกรอบให้มันฟูมันกรอบแล้วครับผมมาเลยครับผมมา อ้าวไฟแล้วครับ โอ้โหตัวนี้ นี่ครับมันจะฟูแล้วครับ มันจะดูสิครับว่ามันจะฟูเหมือนกับสูตรอื่นๆหรือเปล่าฮะสูตรของผมคือ ไม่ต้องต้มนะฮะไม่ต้องจิ้มไม่ต้องเอาไปใส่น้ำส้มสายชูไม่ต้องไปตากแดดนะครับผมทอดอย่างเดียวนะครับทอด2รอบรอบแรกก็ทอดแบบว่าไฟอ่อนๆนะครับนะถ้าให้สังเกตสีหนังครับหนังมันจะออกสีออกน้ำตาลน้ำตาลแดงๆหน่อยนะครับนะแข็งๆหน่อยนะเป็นอันใช้ได้อันนี้แล้วก็มาพักไว้ประมาณสัก10 นาทีให้มันเย็นนะครับจากนั้นเราก็มาทอดซ้ำรอบ2นะฮะนี่เดี๋ยวดูกันว่ามันจะโอเคไหมนี่นะครับเป็นไงฮะ พอได้ไหม ค่อยๆฟูแล้วครับค่อยๆฟูแล้ว ต่อไปผมจะกลับด้านเนื้อนะครับทอดบ้างนะฮะ ฟืบ ว้าวโอ้โห แม่ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับสูตรผมนะฮะ ทอดกลับไปกลับมาครับ อีกอย่างคือสูตรอย่างเงี้ยดีหน่อยครับน้ำมันไม่กระเด็นนะครับเวลาทอดเวลาทำหมูกรอบเนี่ยมันจะไม่กระเด็นนะเพราะว่าในขั้นตอนแรกที่เรา ทอดรอบแรกเนี่ยมันเป็นเหมือนการรีดน้ำมันออกจากหนังหมูนะครับให้มันเนี่ยมันออกเยอะที่สุดนะครับ พอออกเยอะที่สุดแล้วทีเนี้ยการทำหมูกรอบก็จะไม่กระเด็นนะครับ เป็นไงฮะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาหมูกรอบของเรานะครับไปพักให้มันเย็นไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมากินกันนะครับแล้วก็มาดูว่ามันจะกรอบกรุบกรอบเหมือนสูตรอื่นหรือเปล่าครับผมแป๊บนึง ทีนี้ครับเราจะมา หั่นนะครับหมูกรอบกันนะมาดูครับมานี่ฟังเสียงครับฟังเสียง นะ โอ้ กรอบเชียวครับ นี่ครับ โอ้โห เนื้อในยังชุ่มฉ่ำอยู่นะฮะนี่นะครับ นี่ครับ ฉ่ำนะฮะนี่ฮะดูสังเกตนะครับข้างในยังฉ่ำอยู่นะครับในส่วนของเนื้อนะครับหนังนี่ไม่ต้องพูดถึงก็กรอบแน่นอน ของเสียงฮะฟังเสียงฮะ โอ้ยนี่ครับ สุดยอดครับ นี่เอาชิ้นแบบนี้เลย ดูครับความฉ่ำนะดูฉ่ำนะดูฉ่ำ นี่ หนังกรอบแน่นอนครับ เนื้อในก็นุ่มอ้าว ง่าย สุดยอดครับ เอาไปทำตามได้นะครับสูตรนะครับ ใช้แค่วิธีการทอดอย่างเดียวนะครับ ทอด2รอบครับรอบแรกคือให้หนังเนี่ยมันออกสีน้ำตาลแดงๆนะครับรอบที่2จะเป็นการทอดแบบให้มันฟูกรอบนะครับโดยเราจะใช้ไฟเนี่ย กลางๆนะครับให้น้ำมันร้อนแล้วก็ออกทอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับอีกสักชิ้นครับ2ชิ้นเลยดีกว่า สุดยอด นะครับสำหรับคลิปนี้ครับคลิปทำหมูกรอบผมก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับผมจะเอาหมูกรอบอย่างนี้ไปทำเป็นเมนูอะไรนะครับคอยติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ